ซอยจุจ้ะ จอจุ หยิบเนื้อให้ดูหน่อย เอาเนื้อชิ้นใหญ่สิ
เนื้อสวย สวย
ซื้อมาหมดจักบาท
200
อันนี้แจ่ว แจ่วขม
แจ่วขมโคราช
200 นี่ได้หลายอยู่นะเนาะ ถ่ายใส่ปากไหม
ไม่ต้อง ไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
อายเขา ไม่เอาแล้ว
โอ้ จะเป็นยูทูบเบอร์แต่อายได้ไงเนี่ย ไม่ไหว ไม่ไหว ยูทูบเบอร์เนี่ย ซอยจุ ซอยจุ ตับหวาน พี่น้องเอ้ย กินไม่เป็นดอก ถ่ายเฉยๆ ทำไมมันไม่แจ้งวะ หรือมันเป็นกับกล้อง ตับ ตับ ตับ
จิ้ม
กินคาเขียงเลยพี่น้อง ก็ไม่เห็นปากก็อยากอาย <laughs> อาย
ระวังปากดี